เมื่อยบ่อ้าย
บ่เมื่อยดอก แค่มีน้องอยู่ข้างข้างอ้ายก็เซาเมื่อยแล้ว
อ้ายเราก็คบกันโดนละเดะ พ่อแม่น้องก็ถามว่าทางอ้ายคือบ่มาว่าจั่งใด
อ้ายสัญญาว่าถ้าอ้ายเรียนจบ อ้ายสิบอกพ่อกับแม่มาขอ ท่าอ้ายแหน่เด้อ
แต่อ้ายต้องสัญญากับน้องเดะว่าถ้าเกิดหยังขึ้นเราสิบ่ถิ้มกัน
ครับ อ้ายสัญญา
ขอบคุณจ้า
ครับ
ไอ้แม่นคนเมื่อวานที่ขี่รถผ่านกันอยู่บ่จ้า
แม่นอยู่ครับ
อ้ายชื่อหยังน้อน้องขอเฟซได้บ่
ชื่อบอยครับ ได้อยู่ครับ
ขอบคุณจ้า
อีไหพาไปไล่แหย่ปะ มันพอดีส่วนบอลไปนำบอลก็อยู่ เออ ไอ้บอลป้าไปไล่แง่น้ำน้อง
บ่ อ้ายบ่ว่าง ไปนำจื้นซะ
หอย
เอาเป็นอย่างซุมื้อนี่อ้ายคือบ่สนใจน้องเลยสนใจแต่โทรศัพท์นี่
น้อยสิงี่เง่าแท้
ซ้ำนี่ว่าน้องงี่เง่าบ่มันมีหยังในโทรศัพท์อยู่นี่
บ่มีหยังดอก ถ้างี่เง่าไปนำกันเลยซะ
หอย หอย หอย
ไม่หยังล่ะไม่หยังล่ะไม่หยังไม่หยัง
โอ้ยกะบักบอลนั่นมันบอกเลิกอีหอย
โอ้ยเบิ่งเบิ่งไอ้มีหยังใส่เบิ่งตัว เนี่ยเนี่ย
อีหยังละบาดเนี่ย
เจ็บทุกครั้งยามเห็นอ้ายโพสต์ถึงเขา แม้ว่าเฮา บ่ได้เป็นอิหยังกัน เขาเป็นคน เฮ็ดให้อ้ายเปลี่ยนใจอ้ายจึงบอกเลิกน้องในวันนั้น เขาสำคัญ แตกต่างจากน้อง คิดอยู่ในใจ ว่าสิเฮ็ดให้อ้ายกับเขาเลิกกัน ได้แต่ห้ามหัวใจเจ้าของบอกตัวเองว่าอย่า เรื่องความหลั ง เก็บไว้ในใจอย่าให้มัน แสดงออกมาอย่าให้เขาหูว่าเขายังหักเขาอยู่เบิดใจ ได้แต่ปั้นหน้ายิ้มใส่
เอาเชอรี่
ถามไทยกับเขาคนนั้น
ได้หยัง
แต่ความจริงฉันเก็บอาการจนแทบบ่ไหว อยากลืมความเก่าความหลังที่เฮาสองเคยหักเคยแพงกันส่ำใด แต่ลืมบ่ได้ ว่าอายคือคนสำคัญ คือว่าละเนาะ เขางามเขารวยกว่าน้อง ถึงเฮาคบกันไปความสุขก็คงบ่ยัง ดีแล้วล่ะ ที่อายเลือกเขาดีกว่าคบเก้าคนเปื้อนฟันคนคือน้องขอไปตามทางบ่ขวางทางอาย ได้แต่ปั้นหน้ายิ้มใส่ถามไทยกับเขาคนนั้น แต่ความจริงฉันเก็บอาการจนแทบบ่ไหว อยากลืมความเก่าความหลังที่เฮาสองเคยหักเคยแพงกันส่ำใด แต่ลืมบ่ได้ ว่าอายคือคนสำคัญ น้องขอไปตามทาง โอ้ย บ่ขวางทางอาย
อ้ายเอาสัญญาที่เคยให้ไว้มาคืน
เอ้าไสอ้ายว่าเกิดอิหยังขึ้นเฮาสิบ่ถิ้มกัน
อ้ายมีเหตุผล
เหตุผลคนจะไปบ่
อ้ายรักน้องบ่ได้อีหลี
ฮักส่ำใดอ้ายก็ถิ้ม
อ้ายขอโทษ คนเรามันก็ต้องเลือกทางที่ดีกว่า
ถ้าซั้นอ้ายก็ไปซะน้องบ่ขวางทางอ้ายดอก
อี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  อีอีอีหอย มึงก็ปล่อยเขาไปโลดเขาอยู่กับมึงอ่ะเขาก็กินแต่ปนแง่
ไม่กินนู่นไม่กี่ปมดักแด้
กินแม่แต่แม่กุจีที่อยู่กองขี้ควาย
สิให้กินหยังซั้นเนาะก็ทุกข์ยาก
พูดเบื้องพุ่นเขาไปกับอีกะลีพุ่นเขาพากันไปกิน เค เอ็ม
เอ็ม เค
เขาพากันไปกินพิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์อยู่ห่างดังรู้ๆพุ่น เดี๋ยวมึงมึงหยัง ก้นสั่นตามมึงกับบ่มีการศึกษาหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามทงขอกทงหน้า มึงกับปล่อยเขาไปโลดอย่าไปขวางทางเขา
อืมบ่ขวางทางเขาดอกซั้นปล่อยเขาไปโลด
เออ ไปมันไปโลดสันไปมันไปเออเออ เอาจืดเสียมาใส่กล่องกูให้อย่างด้วยดิ
จะได้ใส่ลูกเตยฟ้ามาเนี่ยนี่นะนี่ก็เป็นได้นี่
ไปกินพิซซ่า พาพากันไปกินพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ อยู่ห่างดังคุณดาว โจบอยอีหลา
อยู่กับมึงก็ว่าไป
ถูกกับมึงอีคนจนอีบ่มีการศึกษา นี่ ชอบไลค์ถูกใจกดแชร์นะจ๊ะอย่าลืม subscribe นะจ๊ะโอ้ไม่ใช่ละลืม subscribe นะจ๊ะ